สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินรบที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทยมานานหลายสิบปีนั่นก็คือ F16 Fighting Falcon หรือที่คนไทยมักจะเรียกกันสั้นๆว่า F16 เครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลกและเป็นกำลังสำคัญของไทยมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส จนถึงปัจจุบัน F16 ของไทยถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินการลาดตระเวนหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคจุดเด่นที่ทำให้ F16 ได้รับความนิยมคือการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความคล่องตัวความเร็วและราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน สำหรับสมรรถนะหลัก F16 มีเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานกำลังขับดันสูงสุดเกิน สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงถึงแมคสองหรือประมาณสองเท่าของความเร็วเสียงรัศมีทำการรบอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ไมล์ทะเลโดยสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อขยายระยะบินได้ตามภารกิจ การควบคุมการบินใช้ระบบ Fly-by-Wire ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบิน สามารถทำการรบแบบหมุนรอบอย่างรวดเร็ว และรักษาสมดุลได้ดีแม้ในสภาวะการบินที่ซับซ้อน ด้านอาวุธ F16 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วุลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งประจำตัวจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริกระเบิดนำวิถีเลเซอร์หรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถี จี พี เอส เจ ดี เอ เอ็ม ทั้งหมดนี้ทำให้ F16 สามารถรับมือได้ทั้งผ่านกิจการสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับกองทัพอากาศไทยเอง F16 เข้ามาเสริมกำลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเริ่มต้นจากโครงการ พีซนาเรศวร ที่สั่งซื้อเครื่องล็อตแรกและมีการจัดหาเพิ่มในรุ่นต่างๆต่อมาจนปัจจุบันประเทศไทยมี F16 อยู่ในประจำการหลายฝูงบินแม้บางลำจะเริ่มมีอายุการใช้งานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วแต่กองทัพอากาศไทยก็ได้ทำการปรับปรุงและอัปเกรดระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นและยังคงทันสมัยพอที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ในภูมิภาคได้ ในแง่ของราคา F Shiphook ถือว่ามีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆราคาต่อเครื่องของ F Shiphook รุ่นใหม่ล่าสุดบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อเครื่องหากรวมค่าอาวุธระบบสนับสนุนและการฝึกนักบินราคาก็อาจพุ่งสูงกว่านั้นแต่ถ้าเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคาเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้ว F Shiphook ยังคงเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับหลายประเทศรวมถึงไทย สิ่งที่น่าสนใจคือกองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาแนวทางในอนาคตว่าจะเลือกจัดหา F Shiphook รุ่นใหม่บล็อก เจ็ดสิบ หรือจะมองไปที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเช่น เอฟ สามสิบห้า หรือเครื่องบินจากจีนและรัสเซียแต่ปัจจุบัน F Shiphook ยังคงเป็นกระดูกสันหลังหลักที่กองทัพใช้ในการป้องกันน่านฟ้าและยังคงเป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพพอสำหรับการรบในหลายมิติ นักบินของกองทัพอากาศไทยได้ผ่านการฝึกกับ F Shiphook มายาวนานและถือว่ามีความเชี่ยวชาญสูงในการใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ทั้งการบินกลางวันกลางคืนการรบแบบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดินการซ้อมรบร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาคก็ทำให้กองทัพไทยได้ประสบการณ์ตรงและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงจุดแข็งของ F Shiphook ไทยสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุนเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายโดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินหลายแบบมาประจำการจำนวนมาก อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคและอะไหล่จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัวสูง ทำให้เหมาะสำหรับพื้นที่รบที่ซับซ้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม F Shiphook ก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ประจำการมานานแล้ว บางลำเริ่มมีปัญหาด้านโครงสร้าง ต้องใช้การบำรุงรักษาที่มากขึ้น รวมถึงสมรรถนะบางด้านก็อาจจะด้อยกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆที่เริ่มเข้าประจำการในประเทศเพื่อนบ้าน แม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้แต่ F Shiphook ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าเชื่อถือและยังเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะเป็นทั้งเครื่องมือป้องกันประเทศ และเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ช่วยให้ไทยมีบทบาทในการซ้อมรบร่วมกับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกคอบราโก หรือการซ้อมรบในกรอบอาเซียน เมื่อมองในภาพรวมแล้ว F Shiphook ของไทยยังคงมีความสำคัญและจะยังคงอยู่ในกองทัพต่อไปอีกหลายปีแม้อาจต้องมีการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เข้ามาเสริม แต่ F Shiphook ก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีและราคาที่สมเหตุสมผลก็ทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาและอนาคตอันใกล้ นี่คือการรีวิวในเชิงลึกของ F Shiphook ไทยทั้งด้านสมรรถนะราคาค่าใช้จ่ายและความคุ้มค่าที่กองทัพไทยได้รับจากการใช้งาน หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ ความคล่องตัวความเร็วและราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน สำหรับสมรรถนะหลัก F Shiphook มีเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานกำลังขับดันสูงสุดเกิน สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงถึงแมคสองหรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียงรัศมีทำการรบอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ไมล์ทะเลโดยสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อขยายระยะบินได้ตามภารกิจ การควบคุมการบินใช้ระบบ Fly-by-Wire ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบิน สามารถทำการรบแบบหมุนรอบอย่างรวดเร็ว และรักษาสมดุลได้ดีแม้ในสภาวะการบินที่ซับซ้อน ด้านอาวุธ F Shiphook สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภทตั้งแต่ปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วุลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งประจำตัวจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริกระเบิดนำวิถีเลเซอร์หรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถี จี พี เอส เจ ดี เอ เอ็ม ทั้งหมดนี้ทำให้ F Shiphook สามารถรับมือได้ทั้งผ่านกิจการสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับกองทัพอากาศไทยเอง F Shiphook เข้ามาเสริมกำลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเริ่มต้นจากโครงการ พีซนาเรศวร ที่สั่งซื้อเครื่องล็อตแรกและมีการจัดหาเพิ่มในรุ่นต่างๆต่อมาจนปัจจุบันประเทศไทยมี F Shiphook อยู่ในประจำการหลายฝูงบินแม้บางลำจะเริ่มมีอายุการใช้งานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วแต่กองทัพอากาศไทยก็ได้ทำการปรับปรุงและอัปเกรดระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นและยังคงทันสมัยพอที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ในภูมิภาคได้ ในแง่ของราคา F Shiphook ถือว่ามีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆราคาต่อเครื่องของ F Shiphook รุ่นใหม่ล่าสุดบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อเครื่องหากรวมค่าอาวุธระบบสนับสนุนและการฝึกนักบินราคาก็อาจพุ่งสูงกว่านั้นแต่ถ้าเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคาเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้ว F Shiphook ยังคงเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับหลายประเทศรวมถึงไทย สิ่งที่น่าสนใจคือกองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาแนวทางในอนาคตว่าจะเลือกจัดหา F Shiphook รุ่นใหม่บล็อก เจ็ดสิบ หรือจะมองไปที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเช่น เอฟ สามสิบห้า หรือเครื่องบินจากจีนและรัสเซีย แต่ปัจจุบัน F Shiphook ยังคงเป็นกระดูกสันหลังหลักที่กองทัพใช้ในการป้องกันน่านฟ้า และยังคงเป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพพอสำหรับการรบในหลายมิติ นักบินของกองทัพอากาศไทยได้ผ่านการฝึกกับ F Shiphook มายาวนานและถือว่ามีความเชี่ยวชาญสูงในการใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ ทั้งการบินกลางวันกลางคืนการรบแบบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดินการซ้อมรบร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาคก็ทำให้กองทัพไทยได้ประสบการณ์ตรงและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงจุดแข็งของ F Shiphook ไทยสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายโดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินหลายแบบมาประจำการจำนวนมาก อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคและอะไหล่จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายขึ้นจุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัวสูง ทำให้เหมาะสำหรับพื้นที่รบที่ซับซ้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม F Shiphook ก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ประจำการมานานแล้ว บางลำเริ่มมีปัญหาด้านโครงสร้าง ต้องใช้การบำรุงรักษาที่มากขึ้น รวมถึงสมรรถนะบางด้านก็อาจจะด้อยกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆที่เริ่มเข้าประจำการในประเทศเพื่อนบ้าน แม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้แต่ F Shiphook ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าเชื่อถือ และยังเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะเป็นทั้งเครื่องมือป้องกันประเทศ และเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ช่วยให้ไทยมีบทบาทในการซ้อมรบร่วมกับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกคอบราโก หรือการซ้อมรบในกรอบอาเซียน เมื่อมองในภาพรวมแล้ว F Shiphook ของไทยยังคงมีความสำคัญและจะยังคงอยู่ในกองทัพต่อไปอีกหลายปี แม้อาจต้องมีการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เข้ามาเสริม แต่ F Shiphook ก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีและราคาที่สมเหตุสมผลก็ทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาและอนาคตอันใกล้ นี่คือการรีวิวในเชิงลึกของ F Shiphook ไทยทั้งด้านสมรรถนะราคาค่าใช้จ่ายและความคุ้มค่าที่กองทัพไทยได้รับจากการใช้งาน หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณได้สูงถึงแมตสองหรือประมาณสองเท่าของความเร็วเสียงรัศมีทำการรบอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ไมล์ทะเลโดยสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อขยายระยะบินได้ตามภารกิจ การควบคุมการบินใช้ระบบ Fly-by-Wire ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบิน สามารถทำการรบแบบหมุนรอบอย่างรวดเร็ว และรักษาสมดุลได้ดีแม้ในสภาวะการบินที่ซับซ้อน ด้านอาวุธ F16 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่ปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วุลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งประจำตัวจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริกระเบิดนำวิถีเลเซอร์หรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถี จี พี เอส เจ ดี เอ เอ็ม ทั้งหมดนี้ทำให้ F16 สามารถรับมือได้ทั้งผ่านกิจการสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับกองทัพอากาศไทยเอง F16 เข้ามาเสริมกำลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเริ่มต้นจากโครงการ พีซนาเรศวร ที่สั่งซื้อเครื่องล็อตแรกและมีการจัดหาเพิ่มในรุ่นต่างๆต่อมาจนปัจจุบันประเทศไทยมี F16 อยู่ในประจำการหลายฝูงบินแม้บางลำจะเริ่มมีอายุการใช้งานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วแต่กองทัพอากาศไทยก็ได้ทำการปรับปรุงและอัปเกรดระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นและยังคงทันสมัยพอที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ในภูมิภาคได้ ในแง่ของราคา F16 ถือว่ามีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆราคาต่อเครื่องของ F16 รุ่นใหม่ล่าสุดบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองพันห้าร้อยถึงสองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อเครื่องหากรวมค่าอาวุธระบบสนับสนุนและการฝึกนักบินราคาก็อาจพุ่งสูงกว่านั้นแต่ถ้าเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F สามสิบห้า ที่มีราคาเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้ว F16 ยังคงเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับหลายประเทศรวมถึงไทย สิ่งที่น่าสนใจคือกองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาแนวทางในอนาคตว่าจะเลือกจัดหา F16 รุ่นใหม่บล็อก เจ็ดสิบ หรือจะมองไปที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเช่น F สามสิบห้า หรือเครื่องบินจากจีนและรัสเซียแต่ปัจจุบัน F16 ยังคงเป็นกระดูกสันหลังหลักที่กองทัพใช้ในการป้องกันน่านฟ้าและยังคงเป็นเครื่องบินที่มีศักยภาพพอสำหรับการรบในหลายมิติ นักบินของกองทัพอากาศไทยได้ผ่านการฝึกกับ F16 มายาวนานและถือว่ามีความเชี่ยวชาญสูงในการใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ทั้งการบินกลางวันกลางคืนการรบแบบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดินการซ้อมรบร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาคก็ทำให้กองทัพไทยได้ประสบการณ์ตรงและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงจุดแข็งของ F16 ไทยสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายโดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินหลายแบบมาประจำการจำนวนมาก อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคและอะไหล่จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยให้การบำรุงรักษาทำได้ง่ายขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัวสูง ทำให้เหมาะสำหรับพื้นที่รบที่ซับซ้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม F16 ก็มีข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอายุการใช้งานของเครื่องบินที่ประจำการมานานแล้ว